อืมตั้งแต่ตัก
ตักแป้งนิดนึง เอาพองาม
เอาจับคว่ำ
ฝีมือล้วนๆในการจับฝักบัวของผม
พอ
อย่าสั่ง บรรยายด้วยสิ ลง YouTube
อันนี้กำลังจะขึ้นเป็นดอกอย่างสวยงาม
มันมีเทคนิคในการทอดนะครับ
เป็นเหมือนภูเขาไฟ ปล่อยลาวาออกมา อ่ะคว่ำได้แล้ว
ห้ามซีม
พอ
ถ้าจะเอาแบบกรอบก็ให้ขอบมันขึ้นสี น้ำตาลหน่อย <coughs> สูตรนี้ไม่อมน้ำมันครับ
อมแต่ตัง
<laughs> ไม่เคยอมนะ
พอยัง วางกดตรงไหนวะ
อ๋อ